เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเกม อ่าไอ้เรื่องของเรา เสียงหน่อย มาเป็นเรื่องของ จะอธิษฐานทำไมแบบ ปิดไม่เป็น โอเคปิดเป็น โอ้ โอ้โหกูไม่รู้กูจะลบอะไรแล้ว ไม้จับดีกว่า นี่ เล่นเพื่อสามเราจะช่วย กูเพชรกูมีเยอะกูไม่ต้องกลัว แต่ไม่เหมือนสบิง อืมสบิงมันโคตรโฉด ห้าพัน โอเค อืมโอเคโอเคโอ้ยมันไม่ใช่เลย โอ้แม่ง ดูแม่งทำดูดูแม่งทำดูแม่งทำ ดูแม่งทำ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  ไม่ได้ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย ดูแม่งโคตรแรงอะ แรงอะ แรงอะ ทำไมรู้สึกถึงหมดแล้ว ความหวังอยู่ที่ไอ้หมู อืม เพื่อนเพื่อนกูจะตายแล้วเพื่อนเพื่อนช่วยด้วย เพื่อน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  ตุ้ม จะตายซะซะ โอ้ยยังไงกูไม่ผ่านนะ เออตายก่อนผ่านนั้น ฮึม เซ็งเลย อ่าสู้กับดอกดอรอด็อกเตอร์บลูเนี่ย วันนี้ได้อัดนะครับ ไม่ได้อัดนะ ไม่ได้ที่ไหน ตรงผมไม่ได้มากครับ เย้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาโอ้โห ยึดขี้ ยึดเด้ สโมก every day ไม่มียีนต้องหายีน ดูดิ อืม ไม่ใช่ อุ้ยร้อนชิบหาย มาค่ะ มาค่ะ ไหนวะเออสีฟ้าป่ะ กิฟต์ ไม่ใช่ไม่ใช่ อืมหีบสมบัติ จับรางวัล กุญแจ เงิน จับสิ ได้เชียร์ ช่างแม่งดิ โอ้โหจับฟรีหนึ่งครั้งโอ้โหไม่เอาครับ ทารกทารกทั่วไป เจอกับเวลเท่าไหร่ไม่ได้ดูเมื่อกี้ เกมนี้อีกแล้ว ไม่ใช่ แม่งเอ้ยกูไม่น่าหาวเลย อย่ามาชนกูนะ พวกนี้มันชนได้นะครับ ระวังตัวด้วยย่อยิงมั่ว ยิงมั่วกระสุนกูมีไม่จำกัด แม่งเอ้ยมีระเบิดมาตุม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  มาเฮ้ยเกือบไม่ทัน วิระเบิดเอ้ย มาเล่นเอาแต้ม หรือเปล่ากูไม่รู้ โอ้แม่งเอ้ยเห็นไหมเลือดกูลดแล้ว ตุ่ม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  เก็บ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 แม่งเอ้ยเลือดทั้งเริ่มมีเยอะขึ้นว่ะ ไอ้เหี้ยจะผ่านนะเว้ย ผ่านไม่ได้พวกมึงอ่ะ โอ้ยเยอะเยอะแสบเยอะแสบไม่ อย่าไปโน เอาเหรอเอาเหรอนี่ ใช้ท่าฆ่าแม่ง ตุ้ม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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห แม่งอีกอันหนึ่งผ่านไปได้ว่ะ ตุ้ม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  เออกูยอมโดนตำแล้วกูกำลังจะตาย นี่ อ่าอุ้ยชิบหายโอ้เกือบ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  ตูมไม่ไปหรอก กุยกระสุน โอ้โห โอ้โหเกือบตายไม่ละกู โอ้โห อืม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  อืมอืมอืม มาอีกแล้ว มาแล้วโอ้โหกูไม่ได้ยิงกล่องนั้นเลยไม่ โอ้ ตุ้ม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  ชิบหายแล้วโอ้ชิบหาย โอ้เชี่ย ร้อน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 ชิบหาย โคตรร้อน ทั้งหมดนี้เพื่อเสรีภาพทั้งหมดนี้เพื่อชัยชนะโอเคเรื่องของมึง เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นทุกคน ห้ามลืม ภารกิจของคุณไปตลอดเออกูจะลืมไปตลอดที่พ่อมดิ อืม เออว่ะเดี๋ยว แพ็กจำนวนเท่าไหร่หนึ่งร้อยเราไปทำ อะไรครับ โอเค ไม่อยากเล่นว่ะไม่ชอบ เออ โอ้เหี้ยไม่อยากไป คือตอนแรกไม่เล่นเว้ย อันที่สองเนี่ย เออ เล่นก็ได้ ปืนไหนปืนนี้ดีกว่า ปืนนี้ในการต่อสู้ โอ้สาวนมใหญ่นะเนี่ย ยิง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 ไปดิ โอ้โหปีศาจไม้ห้าผมเตะปีศาจไม้กู โอ้ ลอกเลียนก็ดีมากชัดๆไม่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 มึงทำไมตายไวจัง ยิงมันเลยยิงมันดิ ยิงมันเลยยิงมันดิยิงมันดิโอเค ไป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 มึงยิงมันเลย โอ้ย โอ้ย ดาบนาเสะโคตรเยอะ ตีแม่ง ก็มาด้วย ก็ต่อสู้ต่อ จากการต่อสู้ก็กดใส่เริ่ม กรุณาเลือกปืนที่มีกระสุน เคเปลี่ยนปืนแล้วโอ้ยแม่ง โคตรห่วย เอา รับรองปืนนี้มันไม่มีดีอะไรหรอก เสียงเต่านินจาแม่งก็ดังดัง เล่นดิ รออะไร ไอ้สัส เล่นเล่นด่านหมา นี่กูจะเพิ่มกระสุนยังไงวะ เติมแมกกาซีน โอเค เล่นปืนนี้ก่อนเลย เติมแมกกาซีน โอเค ปืนนี้เป็นปืนผมที่สุดในตอนแรก เสียงมันออกมันดี เรื่อง ว้าวไป ว่างไปได้ได้ โอ้โหกระสุนจะหมดแล้วครับ นี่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  ปืนแม่งโคตรกวย นี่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 กระสุนจะหมดแล้ว นัดเก้านัดสุดท้าย นี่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 อาจจะปืนหมดปืนมั่วเลย ไอสัตว์เสือกตายปืนนี้ โอ้มันเว้ย จะเล่นซะจนคุด โอ้ก็ เอาแล้วครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะหากใครชอบกดไลค์ชอบมากๆเฮ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยติดตามที่ไม่ขออ้าง ว่ามีคนมาเล่นเลย โอเคครับปิดคลิปเลยเย้ บาย เจอกันครับ